ภารกิจวันที่สองในเมืองไทย นางอองซานซูจียังคงให้ความสำคัญกับปัญหาแรงงานพม่าที่อยู่ในไทยกว่า สองล้านห้าแสนคน โดยเดินทางมาที่ศูนย์พิสูจน์สัญชาติพม่าในโครงการบ้านเอื้ออาทรท่าจีน จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อตรวจสอบข้อมูลและทักทายแรงงานชาวพม่า ซึ่งทีมข่าวได้มีโอกาสสอบถามนางอองซานถึงความรู้สึกต่อชาวพม่าที่อยู่ในไทย ซึ่งเธอยืนยันว่าจะดูแลประชาชนของเธอให้เป็นอย่างดี
How do you feel people Myanmar in Thailand?
I don't think I, I'll give it.
Oh, yeah, yeah.
ขณะที่นายจุลพัฒน์แสงจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ระบุว่านางอองซานเป็นห่วงแรงงานพม่าที่ยังไม่ได้จดทะเบียนอีกกว่าหนึ่งล้านคน รวมถึงแรงงานที่อยู่ระหว่างพิสูจน์สัญชาติกว่า สามแสนคน
ท่านกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า แรงงานที่ไม่ได้ลงทะเบียน นะครับท่านก็ห่วงว่าแรงงานส่วนนี้เนี่ยจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆเช่นเดียวกับผู้ที่ได้ลงทะเบียนไปแล้ว
นอกจากนี้กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อขยายเวลาการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวออกไปอีกหกเดือนซึ่งเดิมจะสิ้นสุดในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ตามข้อหารือระหว่างนางอองซานซูจีกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรี
เนื่องจากการพิสูจน์สัญชาติเนี่ยเราทำได้ล่าช้า ก็เลยมีการคุยกันทั้งสองประเทศแล้วเราก็ เสนอเข้าคณะกรรมการบริหารแรงงานต่างด้าววันนี้บ่ายนี้นะครับที่จะขยายไปอีกหกเดือน
ปัจจุบันแรงงานต่างด้าวชาวพม่าจดทะเบียนผ่อนผันเข้าทำงานในไทยทั้งสิ้น ห้าแสนหกหมื่นห้าพันห้าสิบแปด คน ผ่านการพิสูจน์สัญชาติแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบหก คน คงเหลือการพิสูจน์อีก สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบแปด คน โดยผ่านทางศูนย์พิสูจน์สัญชาติจำนวน แปด แห่งทั่วประเทศ อัครพงษ์นครแก้ว ประเด็นเด็ดเจ็ดสี รายงาน